โอ้โห วันนี้สวยจังเลย วันนี้จะเอาไปทำกระทงแล้วค่ะ <laughs> สวยเนี่ย ทำยังไงนี่ ตัวนี้สวยมากเลยเธอ เออ เอามาให้พี่สองถุง พี่จะไปทำการฝีมือของพี่ เออ เนี่ยสองถุง จ้า จะไปทำเอง หาสีสวยๆ นะ ลองดู เออ เอาอีกถุงก็ได้ เผื่อเด็กน้อยมันเล่นกัน เออ ไปทำกระทงค่ะ ทำกระทงเนาะ ก็สวยนะคะเนาะ ทำกระทง โอ้โห ตัวนี้ทำไมใหญ่จัง ตัวนี้ทำไมใหญ่จัง
กระทงดอกไม้ขายไปแล้ว
อันเนี้ยนะ
ดอกไม้อันใหญ่เบ้อเร่อเลยเมื่อกี้
เหรอ
เออ 300 อันนี้ 200
อันนี้นะ
อันนี้ 200
กระทงนี่ทั้งหมดเลยเนี่ยนะ
จ้า 200
แล้วทำไงพี่จะทำดอกไม้อย่างนี้เป็นบ้างเนี่ย
เมื่อกี้กระทงดอกไม้แบบนี้แหละ 300 เข้าไปเลยถามคำเดียวเข้าไป
โอ้ ก็ เป็นอันใหญ่เลยใช่ไหม
เออ แต่ขาย 300
เออ เนี่ย อันนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวจะไปลองทำดู ปีที่แล้วทำแต่ไม่สวย เออ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว ถุงมาเลย <laughs> ได้แล้วไป อันนี้ก็เลาะตลาดนะคะ ของกิน อู้ วันนี้มีกุ้ง เห็นแล้ว เห็นแล้วกุ้ง
อันนี้โลใดดิ
โอ้
150 ถ้ากุ้งมันจะขั่วแซ่บ
กุ้งมันเป็นกุ้งแม่น้ำ แต่เนื้อ
งามมากเนาะ
เนื้อหวานจ้า
เอาโลหนึ่ง
ปลากด
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ๆ ไอ้ยังกินค่ะ
เอาไปต้ม
ปลาสดๆ งามเนาะ กุ้งงามมากเลย
นี่ตัวนี้ ตัวนี้นั่น
เออ โอ้โห กุ้งน่ากินมาก
แล้วมันก็สำบาย
บ่มีเนี่ย ปลา
ไอ้นั่นปลายังน่ะ
อ๋อ ปลาสร้อยจ้ะ ปลาตะเพียนหางแดง
ทำไมไม่เอาออกมาล่ะ
เพิ่งจะเอาขึ้นมา
อ๋อ เพิ่งจะเอาขึ้นมาเหรอ จากน้ำใช่ไหม
จ้ะ
โอ้ รอ รอ รอค่ะ รอ รอ วันนี้เมนูปลาเยอะเลย โอ้โห ดูกุ้ง ปลากด
ปลาเขื่อนนะคะ โอ้ย ย่านเงี้ยง
ย่านเงียงมันติ มา มาเหมือนเดิม สามจานจ้า ไข่ข้าว
เอาสามจานนะคะ
เออ สามจานไข่ข้าว เอาร้อนๆ เหรอ
ร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่
เอาไข่ข้าวนะ จ้า เป็นไข่ข้าว เออ เอา เอา จัด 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 โอ้ หาตัวงามๆ เด้อ
งามจ้ะ สดๆ เลย รับประกันเลย
โอ้ ปลาซิวหางแดง เอาไม่ใช่ปลาอย่างตะเพียนหางแดงก็ เออ ว่าได้หลายอยู่เนาะ
ได้หลาย
เออ ได้หลายอยู่
แถมเด้อตัวนี้
จ้า
ปลากดโลเท่าไหร่ป้า
150 จ้ะ ตัวใหญ่
เอากุ้ง กุ้งถุงหนึ่ง
อันนี้ 108 เหรอ
จ้ะ
โอ้ย กุ้งงามกะด้อเนาะ โอ้ ปาติโท ปาติทัง งามกะด้อ
110
หลายกันนะจ้า โอ้